สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีธนูและลัคนาธนู สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้จะมีโปรโมชั่นรอบ 3 ในเดือนเมษายนให้นะครับ ก็คือวันที่ 23 เมษายนถึงวันที่ 30 เมษายน วันที่ 30 เมษายนเป็นวัน deadline ก็ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะราคา 2 ต่อ ลดให้ 2 ต่อนะในค่าครูเนาะ เป็นเดือนสุดท้ายนะครับ เพราะว่าเดือนพฤษภาคมจะมีการปรับราคาขึ้นเล็กน้อย แต่ยังเป็นราคาลดอยู่นะ จะลดให้ 1 ต่อเนี่ยตั้งแต่พฤษภาคมถึงธันวาคมเลย ก็พูดง่ายๆว่าเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายลดให้ 2 ต่อนั่นเองก็รีบ add ID มาทำค่าครูได้ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนพฤษภาคม 2024 เป็นเดือนที่ 5 ของปีเกือบจะครึ่งปีแล้วนะเนี่ยมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 3 ดวงครับ ตามนี้ซึ่งจะมีดาวพุธย้ายราศี2รอบเปิดหัวปิดท้ายเนาะเรามาดูกันที่ผู้ที่เกิดราศีธนูดูจากด้านล่างนี้สีส้มลัคนาธนูอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ตรงนี้ครับตนุราศีธนูนั่นเองดาวจะชุมนุมกันในเรือนภพอริเนาะแต่ไม่ต้องตกใจมีทั้งข้อดีข้อเสียครับ ลืมบอกไปว่าจะมีอีกคลิปหนึ่งให้ตามมานะครับเมื่อครบ12ราศีก่อนก็จะมีการเงินการเงินความรักสุขภาพโชคลาภติดตามกันได้ครับเผื่อตกหล่นอะไรเนาะใครที่ฟังไม่ทันย้อนกลับมาฟังได้ไม่ต้องดราม่าเนาะเพราะว่า มันจำเป็นต้องพูดไวถ้าขนาดพูดไวมันยังตั้ง58นาทีเลยนะครับมันนานมาก คือมันเหนื่อยลงเหนื่อยพูดด้วยนะครับแล้วตัวคุณเองก็เปลืองเน็ตถูกไหมครับดังนั้นเนี่ย ก็ต้องรีบพูดนิดหนึ่งทีนี้เรามาดูกันอันดับแรก ดาวเสาร์กันก่อนนะครับดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนการเงินตกเรือนสหชะกระดุมพระสหชะจะมีการเซ็นสัญญาด้านการเงินได้เงินจากการเซ็นสัญญาจากการพูดคุยสื่อสารดังนั้นยิ่ง connection มากยิ่งได้ตังค์หมายถึงมีโอกาสได้ตังค์มากขึ้นหรืออาจจะได้ตังค์มากขึ้นด้วยก็เป็นไปได้แล้วแต่ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่อันนี้ต้องไปดูแต่ละคนไม่เหมือนกัน คือไม่ต้องลอกกันมันลอกกันไม่ได้เข้าใจปะ มันแล้วแต่ว่าใครมีผลประโยชน์ด้านไหนทีนี้ สาชะเองก็ไปตกเรือนพันธุมันไปอยู่ด้านหน้า กระดุมพระสาชะสาชะพันธุเนาะ สาชะพันธุจึงหมายถึงว่าได้เงินจากการติดต่อสื่อสารและเซ็นสัญญาแต่เซ็นสัญญาการติดต่อสื่อสารนั้นมาจากเรือนพันธุแปลว่าอสังหาแปลว่าจะมีการซื้อขายที่ดินอสังหาทั้งหลายนะครับบ้านรถที่ดินเนาะ3อย่างนี้จะเกิดความมั่นคงได้จากการซื้อขายดังนั้นมีเกณฑ์ดีๆเกิดขึ้นแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนอันนี้ต้องไปดูก่อนพื้นดวงแต่ละคนมีเกณฑ์การได้ขายกับบางคนไม่ได้ขายคืออันนี้คือภาพรวมเท่านั้นไม่ใช่ทุกคนนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าคนบางคนเนี่ยมีพื้นที่ที่มันติด ติดตัวเราอะมันไม่สามารถจะขายง่ายๆบางทียังไม่ถึงรอบอายุก็ได้บางทีมันอาจจะยังไม่ถึงโชคเราเองที่จะได้ในสิ่งนั้นก็เป็นไปได้แต่ไม่เป็นไรหรอกเก็บไว้มันก็ไม่เสียหายคือเข้าใจอยู่ว่ามันโทรมไปเรื่อยมันมีค่าเสื่อมโทรมเนาะเรื่องของอาคารเนี่ยเรื่องของอสังหาเนี่ยแต่ทำไงได้ล่ะมันก็ดีกว่ามาลายหายไปถูกไหมครับมันไม่ได้ละลายหายไปเหมือนไอติมซะหน่อยดังนั้นไม่ต้องกลัวขนาดนั้นแต่ก็โอเคเข้าใจอยู่ว่าอยากได้ตอนนี้แต่ทำไงได้ล่ะในเมื่อ ฟ้ายังไม่เปิดดวงเรายังไม่เปิดมันก็ยังไม่ได้ครับอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะวิธีการแก้คืออันนี้คือแนะนำแต่ไม่ได้บอกว่าได้ผล 100% นะครับแค่บอกว่าทำดีกว่าไม่ทำเพราะว่าเดี๋ยวจะมาพูดว่าไม่ทำหรือไม่บอก อะไรอย่างนี้วิธีการคือไปปรับพื้นที่ไปปรับอะไรก็ได้ที่คุณกำลังจะขายเช่นบางคนเนี่ยโอ้โหหญ้ารกเต็มเลย บ้านนี้กันบ้านผีสิง คือจะขายอ่ะทำให้มันดีหน่อย คือเราคิดว่าถ้าเราเป็นลูกค้าเราจะซื้อไหมบ้านหลังเนี้ยคิดดีๆครับถ้าเผื่อหรือราคามันต้องดีจริงเผื่อเขาจะได้ทุบทิ้งแล้วก็สร้างใหม่ คือการรื้ออะครับมันมีค่าใช้จ่ายนะอย่าลืมนะการรื้อแพงกว่าการสร้างอีกแต่ว่าหมายถึงว่าถ้ามันสร้างทั้งหมดมันก็ต้องแพงกว่ารื้อนั่นแหละเข้าใจแต่หมายถึงว่าค่าแรงอ่ะ1เดือนอ่ะมันต่างกันนะครับคือการรื้อมันแพงกว่านะครับอันนี้ต้องเข้าใจมันมีค่ารื้อด้วยดังนั้นเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงว่ามีแต่ค่าสร้างอย่างเดียวนะครับหรือ คือไม่มีดีกว่าเป็นพื้นที่เปล่าๆยังจะง่ายกว่าเลยถ้าบ้านมันเสื่อมมันโทรมถูกป่ะครับอะไรแบบนี้อันนี้แล้วแต่นะบางทีก็อาจจะแบบว่า ไม่ต้องใช้อะไรหรือเอาไว้เก็บของเป็นโกดังเป็นอะไรเงี้ยโอเคก็ไม่ต้องรื้อก็ได้อันนี้มันก็แล้วแต่ว่าคนเช่าเขาอยากได้แบบไหนอันนี้ก็ต้องดูสถานการณ์ต่างๆไปด้วยเอาเป็นว่าไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาเรื่องของสิ่งที่จะขายแล้วกันให้มันดูดีเพราะอย่างน้อยใครเห็นจะได้ดูน่าซื้อไม่ใช่ว่า โหอย่างกับบ้านผีสิงก็จะซื้ออะไรเงี้ยครับเข้าใจปะอ่ะให้เข้าใจลักษณะที่ผมบอกเนาะอ่ะไปปรับเปลี่ยนซะนะครับสำหรับคนที่ขายไม่ออกสักทีทีนี้เรามาดูกันคือเปลี่ยนฮวงจุ้ยอ่ะพูดง่ายๆตรงนี้ผมลืมเปลี่ยนนะครับพอดีทำครบ12ราศีละ ถึงราศีมีนละ เอ้ยลืมเปลี่ยนน่ะมันพฤษภาคมไม่ใช่เมษายน ก็เลยเอาเป็นว่าอ่ะไม่เป็นไรฟังผมพูดแล้วกันส่วนเดือนมิถุนายนผมเปลี่ยนไว้แล้วกันไว้ละเผื่อจะได้ไม่ลืมเนาะอะไรแบบนี้ดังนั้นเดือนนี้ ลืมแล้วก็ลืมเลยเพราะมันแก้อะไรไม่ได้แต่เดือนหน้า เปลี่ยนให้แล้วนะครับไม่ผิดเนาะโอเค ทีนี้เรามาดูกัน อันดับแรกคือดาวพุธย้ายนะครับเข้าสู่ราศีเมษภพเรือนปุตตะวันที่7พฤษภาคม 2024ปุตตะมาจากเรือนปัตตนิกับเรือนกัมมะปัตตนิปุตตะอันนี้ระวังอันนี้ไม่อยากเตือนเพราะว่า ไม่อยากพูดถึงเพราะว่ามันเป็น เรื่องเซนซิทีฟเนาะแต่เอาเป็นว่าระวังเรื่องบุตร ปัตตานิคือเพศตรงข้ามจะทำให้เกิดบุตร กรรมะคือกรรมที่ต้องเจอในปัจจุบันแปลว่าปัจจุบันนี้อาจจะเกิดผู้หญิงอาจจะเกิดการตั้งครรภ์แล้วเกิดท้องไส้ขึ้นมาเนี่ยระวังถ้าเผื่อพร้อมจะมีก็ดีไป ก็ถือว่าได้ลูกได้บุตรแต่ถ้าเผื่อใครไม่พร้อมระวังมันจะเกิดปัญหาตามมาได้เพราะคุณยังไม่พร้อมถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยป้องกันดีๆเวลาสนุกเนี่ยป้องกันไว้อันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะหรือไม่ได้มาพูดเล่นขำๆนะครับอันนี้ซีเรียสนะเพราะถ้าเกิดขึ้นมาจริงๆมันไม่สนุกนะครับ และทุกอย่างที่ผมพูดในทุกอย่าง ในสิ่งที่พูดไปเนี่ยต้องเข้าใจว่าซีเรียสทั้งนั้นไม่มีเรื่องไหนที่ เล่นๆขำๆนะครับอาจจะพูดแบบติดตลกบ้างเพื่อให้มันผ่อนคลายแต่ตามจริงเนี่ยซีเรียสทุกเรื่องเพราะมันคือชีวิตมนุษย์ครับเรากำลังอยู่กับพัวพันกับสิ่งที่เป็นชีวิตคนชีวิตมนุษย์เราจะไม่เอามาพูดเล่นนะครับแต่อาจจะมีติดขำบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้เอาชีวิตคนมาพูดเล่นนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าอุ้ยทะลึ่งจังพูด18บวกไม่ใช่ครับคือคนเรามันก็ไม่อะไรมันก็เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แหละมันก็คือสุขศึกษาโอเคไหมแต่มันไม่ได้เรื่องที่มันทะลึ่งอย่างนั้นเนาะเราไม่ได้พูดเชิงว่าไปติด อย่างนั้นแต่เราพูดถึงเรื่องของความเป็นมนุษย์จริงๆในบางเรื่องอันนี้พูดไว้ก่อนเนาะสำหรับถ้าเผื่อจะได้ยินในช่องเราเนี่ยอย่าไปคิดมากนะครับโอเคประมาณนี้ ทีนี้ก็ระวังเรื่องของการกำเนิดบุตรแล้วจีใครไม่พร้อมอะไรก็ป้องกันดีๆรักสนุกก็ระวังอนาคตจะมีปัญหาได้ถ้าเผื่อเราไม่ป้องกันนั่นเองเนาะโอเคป้องกันไว้ดีกว่าแก้ภายหลังเดี๋ยววัวหายแล้วล้อมคอกไม่ดีนะครับโอเคดาวพุธจบต่อไปดาวอาทิตย์ครับเข้าสู่ราศีพฤษภวันที่14พฤษภาคม2024ทุกคนรู้แหละแต่เตือนไว้เพราะว่าเผื่อบางคนไม่มีสติ อาทิตย์เนี่ยมาจากเจ้าเรือนราศีสิงห์นะครับคือภพสุภะสุภะไปเรือนอริมีปัญหากับผู้ใหญ่ก็ได้นะหรือเราต้องพิสูจน์ตัวตนเพื่อให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีปัญหาวิ่งหาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะช่วยได้นะครับ วิธีการก็คือบางทีเราอาจจะต้องลงมือทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เป็นรูปธรรมเพื่อให้เขาเข้าใจ บางทีเขาไม่เข้าใจเราไปขอสปอนเซอร์ เขาไม่เข้าใจ เขาก็ไม่ให้นะเขาก็ไม่ช่วยเหลือนะครับเพราะว่าเขาไม่เข้าใจสิ่งที่เรากำลังอยากได้กำลังขอหรือกำลังให้เขาสนับสนุนอยู่ เขาต้องเข้าใจ ดังนั้นกรุณาทำให้เห็นรูปภาพ ทำให้เห็น ภาพลักษณ์ทำให้เห็น เรื่องราว อริมันคือความยุ่งยากยุ่งยากต้องทำให้เขาเห็นก่อน เขาถึงจะตอบตกลงเขาถึงจะโอเคจะ say yes จะช่วยจะให้โอเค ไปว่าเขาไม่ได้นะเพราะคุณไม่ชัดเจนเองนะครับอันเนี้ย ก็คืออาทิตย์เนาะต่อไปดาวศุกร์ครับบางคนว่าทำไมพยากรณ์เร็วจังเลยแบบว่าแค่นี้เองเหรอไม่เดี๋ยวจะมีดาวควบคู่กันอีกนะครับอันนี้เอาแค่คร่าวๆก่อนจะแบ่งออกเป็น2อันเพราะว่ากระโดดไปกระโดดมามันจะงงนะครับต่อไปดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีพฤษภดวงต่อไปคือดาวชุมนุมกันในเรือนเมษนะ แล้วเขาจะทยอยเข้าเรือนอริทีละดวงดังนั้นช่วงแรกๆกับกลางๆจะดีอยู่แต่ปลายเดือนจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะและสะสมเห็นไหมดาวชุมนุมกัน5ดวงเนี่ยวุ่นวายไปหมดนะครับตกเรือนอริก็คือความยุ่งยากความวุ่นวายนั่นเองนะครับผมจะแปลว่ายุ่งยากวุ่นวายแต่ผมจะไม่ได้แปลว่าความอุปสรรคศัตรูนะครับ ใช้คำใหม่ ใช้คำที่มันถูกต้องมากกว่าและเป็นไปได้จริงๆแต่คำว่าอุปสรรคศัตรูบางคนไม่ได้เกิดนะครับแต่เกิดแค่ความยุ่งยาก คำว่ายุ่งยากไม่ใช่อุปสรรค ความยุ่งยากคือความที่ได้แต่ต้องวิ่งเต้นก็ได้ไงแต่ว่าอุปสรรคหมายถึง เอ้ยมันยากเกินไปแล้วมันไม่โอเคแล้วอะไรเงี้ยมันคือไม่คุ้มค่าแล้วอะไรประมาณนั้นเขาเรียกอุปสรรคเนาะแต่ถ้าว่าความยุ่งยากคือได้แต่มันแค่ต้องเหนื่อยต้องลงมือทำต้องวิ่งเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่าคือคนละความหมายนะอย่าเหมารวมนะ ทีนี้ดาวศุกร์ดวงต่อไปก็ตามไปด้วยไปเป็นเกษตรในเรือนอริวันที่21พฤษภาคม24เนี่ยนะครับ ดาวศุกร์เป็นเกษตรและมาจากเรือนลาภะด้วยลาภะอริแปลว่า มีปัญหาด้านโชคลาภแต่มันหมายถึง ข้อดีนะตีข้อดีแปลว่าคนที่ทำอาชีพบริการกับอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมอันนี้จะดีครับหมายความว่าเช่าชุด เช่นชุดแต่งงาน ชุดไทยในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆโอ้โหน่าจะโกยเลยแหละนะครับโกยทโยมนะครับ เราเล่น คือ เขาได้อะไร ท่องเที่ยวท่องเที่ยวคือคนเข้ามาสงกรานต์เยอะน่าจะมีการแบบเปลี่ยนชุดไทยการมาถ่ายรูปตามวัดอย่างเงี้ยครับ ก็คือสถานที่ต่างๆพวกนี้คิดว่าน่าจะโอ้โหน่าจะ เงินเป็นฟ่อนนะเนาะนั่นแหละก็คือพูดง่ายว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามามากก็ได้เงินมากแล้วก็เป็นช่วงขาขึ้นสำหรับคนที่ ทำอาชีพเกี่ยวข้องกับการให้เช่านะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับ อาชีพบริการและอาชีพซ่อมบำรุงด้วยเช่น อาชีพซ่อมมือถืออย่างเงี้ยครับอย่างเช่นสงกรานต์ใช่ไหมเปียกน้ำโอ้ช็อตใช้ไม่ได้อ่ะช่างซ่อมก็จะได้ละ เงินเริ่มสะพัดละว่าโอเคมีแต่คนมาให้ซ่อม อ่ะอะไรประมาณนี้แต่มันต้องเหนื่อยนะ ถูกปะ ก็คือแบบแต่ก่อนเนี่ยวันหนึ่งเคสหนึ่งหรือไม่ก็ 2-3 วันเคสหนึ่งมีคนมาซ่อม แต่รอบเนี้ยสงกรานต์มาโอ้โห5วันนี้ติดกันแบบ ยังกับแบบ อะไรอะ เหมือนได้แจกฟรีอะอะไรประมาณเนี้ยครับมีคนเข้าร้านยังกระแจกฟรีคือแบบแน่นร้านไปหมดเพราะว่าใครๆก็มีปัญหาใครๆก็ต้องซ่อมถูกไหมครับนี่ไง กลุ่มอาชีพบางอาชีพมันดีในช่วงที่คนอื่นเขาแบบวิกฤตนะครับ อย่างคนร้านขายยาเนาะ วิกฤตตอนโควิดมาแล้วอะที่แบบหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์พวกเนี้ยครับเกี่ยวข้องกับอะไรนะฟ้าทลายโจรอะไรเงี้ยครับที่แบบกินแก้โควิดกันไปอะนั่นแหละก็คือพูดง่ายๆว่า ก็เงียบเหงามานมมานานคือแทบจะไม่มีใครเข้าร้านเภสัชเนาะแต่พอโควิดมาปุ๊บเป็นไงล่ะ ขายจนไม่มีจะขายอ่ะขายจนแบบว่าจะขูดรูดขูดเนื้อตัวเองออกมาขายแล้วอ่ะอะไรแบบนี้จริงปะเห็นไหมครับมันคือสิ่งที่ในวิกฤตมันมีโอกาสเสมอแต่มันไม่ มันอยู่ที่ว่าแล้วแต่ว่าใครจะโชคดีนะครับมันก็ต่างกันไปเนาะเหมือนผมบางทีก็มีความโชคดีอยู่บ้างแต่ไม่ได้เยอะครับตอนแรกนึกว่าแต่จะโชคดีมากกว่านี้เพราะว่าคนมีปัญหาแต่ที่ไหนได้ก็โดนไปด้วยเหมือนกัน ประมาณนี้เอาเป็นว่าก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ก็คนที่ทำงานออฟฟิศนั่งสำนักงานอันนี้เสียหมดเพราะว่าต้องเข้าใจก่อนว่า เราไม่ใช่อาชีพแก้ไขปัญหายกเว้นคุณทำงานธุรการอันนี้แก้ด้วยนะครับเพราะว่าต้องวิ่งเต้นจับฉ่ายแล้วก็เกี่ยวข้องกับหลายฝ่ายมันเป็นการแก้ไขปัญหาอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือดีนอกนั้นคือเสียหมดเพราะว่าคุณนั่งอยู่เฉยๆนะครับลาภะอริก็คือสูญเสียโชคลาภนั่นเองเนาะต่อไปดาวพุธดวงสุดท้ายเข้าสู่ราศีพฤษภวันที่5พฤษภาคม 2024 เสิร์ชรีบเข้าไปในเรือนอริกลัวไม่ทันเพื่อนดาวพุธตกอริมาจะเรือนปัตตนิกับเรือนกัมมะปัตตนิอริแปลว่าจะมีปัญหาเรื่องคู่ครองหรือเพศตรงข้ามกัมมะอริแปลว่ามีปัญหาเรื่องการงานแปลว่าจะมีเรื่องกับเพศตรงข้าม ในที่ทำงาน ก็ระมัดระวังดีๆหรือ มีปัญหากันเรื่องแฟนก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นเพศตรงข้ามกัมมะคือกรรมที่ต้องเจอดังนั้นหมายถึงระวังวาทกรรมต่างๆนะครับจบทีนี้เรามาดูคู่ดาวบ้าง14 นาทีละอาทิตย์เจอพฤหัสคู่มิตรใหญ่ในรอบ12 ปีเดี๋ยวจะมีคลิปให้อาทิตย์เจอพฤหัสแปลว่าจะได้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือแต่อยู่ในเรือนอริแปลว่าต้องทำให้เป็นรูปธรรมก่อนพฤหัสกับมฤตยูเจอกันหมายความว่าจะต้องเรียนรู้กับปัญหาเพราะถ้าคุณไม่เรียนรู้ปัญหาคุณแก้ไม่ได้บอกเลยนะ แก้แค่ไหนแปลแล้วแปลอีกซ้อนเข้าไปหลายๆรอบแปลว่าปัญหาจะใหญ่ จะเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันดังนั้นปัญหาที่จะแก้ได้ก็คือต้องเรียนรู้กับปัญหาเท่านั้น ถ้าคุณไม่เรียนรู้คุณไม่เป็นพวกกับปัญหาคุณจะไม่เข้าใจปัญหาแล้วคุณจะแก้มันไม่ได้เข้าใจไหมครับตีความง่ายๆว่าปัญหานั้นอาจจะใหญ่ปัญหานั้นอาจจะแก้ยากดังนั้นดาวมฤตยูแปลว่าค้นคว้าวิจัยมันต้องแปลซับซ้อนหน่อยว่าปัญหาใหญ่ปัญหาลึกปัญหาที่มันจะต้อง แก้จากรากดังนั้นเนี่ยต้องเรียนรู้ปัญหาเท่านั้นไม่งั้นคุณจะแก้มันไม่ได้นะครับ ศึกษามันดีๆทีนี้พฤหัสเจอกับศุกร์คู่ทรัพย์คู่โชคแปลว่าจะได้ดีจาก อาชีพบริการกับอาชีพซ่อมบำรุงอย่างที่บอกไปใครนั่งออฟฟิศสำนักงานอะไรก็ทำให้ไม่เกิดโชคลาภครับเพราะว่าคุณไม่เกิดกันไม่มีปัญหาครับเข้าใจปะ คุณจะมีปัญหาแทนคือเข้าใจไหมว่าดาวในเดือนนี้มันหมายความว่าใครอยู่เฉยๆมีความสุขเนี่ยมันจะเสีย มันจะเกิดปัญหามันจะเกิดความวุ่นวายแต่ใครที่เกิดความวุ่นวายเกิดปัญหาดันจะได้โชคจากความวุ่นวายนั้นเข้าใจปะ เพราะว่าดาวดีไปตกเดือนเสียไงมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับพุธเจอกับพฤหัสแปลว่าวางแผนคุณไม่วางแผนปัญหา เกิดแน่ๆและอย่างหนึ่งคือจะไม่เป็นไปตามแผนดังนั้นเนี่ยถ้าอยากให้ตามแผนตามสิ่งที่เราคาดหวังไว้ต้องวางแผนเท่านั้นโอเค วางแผน ให้รัดกุมแล้วคุณจะแก้ไขปัญหาได้นะครับเรียนรู้กับปัญหาด้วยอาทิตย์กับพุธจะมีการเซ็นสัญญาแต่ตกอริทำได้ไหมไม่ได้ไม่แนะนำให้ไม่เซ็น แนะนำไม่ให้เซ็นสัญญาในเดือนนี้เพราะว่า มันมีปัญหามีความยุ่งยากนะครับ เอาไว้รอให้ดาวมัน ออกจากเรือนอริมาปัตตนิก่อนแล้วมันจะถูกต้องมากกว่านะครับค่อยว่ากันเนาะเดี๋ยวไปติดตามการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภได้ในคลิปหน้าครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ